สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยเรื่องตามรอยพ่อ ค่ะครูจอยเนี่ยมาในหัวข้อเรื่อง ตามรอยพ่อเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ อ่านักเรียนดูตามภาพเลยนะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อ่าเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นตามหลัก เกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือระบบการเกษตรที่มีกิจกรรมการผลิตหลายชนิดในพื้นที่ขนาดเล็ก โดยมีการแบ่งสัดส่วนเป็นสี่ส่วนค่ะลูก อ่ะส่วนที่หนึ่งน้องดูนะคะ ตามภาพด้วยในวงกลมนี้เลยค่ะ อ่ะส่วนที่หนึ่งเป็นการ กักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะน้องดูสีฟ้าๆนี้นะคะ เป็นการกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะส่วนที่สองก็เป็นการปลูกข้าวค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียวลูกสีเขียว อ่าต่อไปเป็นพื้นที่ปลูกผลไม้หรือไม้ยั่งยืน อ่าสีเหลืองนะคะลูก ในวงกลมที่มีสีเหลืองๆนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกผักสวนครัวหรือว่าเลี้ยงสัตว์ด้วย และสี่ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ อ่ารวมแล้วทั้งหมดเนี่ยก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละ อย่างเลยนะคะ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกที่เป็นพื้นที่ อ่า เป็นกักเก็บ กักเก็บน้ำนะคะ อ่า เพื่อให้เราเนี่ยมีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปี โดยเก็บน้ำฝนในฤดูฝนไว้ ไว้ใช้ใช่ไหมคะ ใช้เวลายามขัดสน เวลาฤดูแล้งเราก็มีน้ำใช้นะคะ อันนี้คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกที่ใช้ขุดสระเก็บน้ำนั่นเอง อ่ะ ต่อไปค่ะ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สองก็คือการปลูกผักผลไม้ไม้ยั่งยืน พืชไร่นั่นเองนะคะ สมุนไพรก็ได้ค่ะ หรือว่าผสมผสานกันนั่นเองนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สอง อ่า อ่า การปลูกพืชต่างๆ เพื่อได้ใช้เป็นอาหารประจำวันนะคะ อ่า ถ้าเราปลูกเยอะเราก็สามารถนำไปขายได้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สาม อ่า ทำอะไรลูก ปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าว อ่า ให้ปลูกข้าวในฤดูฝน เพื่อเป็นอาหารประจำ อ่า ประจำสำหรับครัวเรือน ให้เพียงพอตลอดปี โดยไม่ต้องไปซื้อใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ และพื้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็เป็นการปลูกที่อยู่อาศัยหรือว่าสร้างบ้านนะคะ อ่า สร้างบ้านหรือสร้างคอกสัตว์เอาไว้นั่นเองนะคะอ่าอันนี้คือเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะอ่าสรุปได้ก็คือว่าอ่าประโยชน์ของทฤษฎีใหม่ เนี่ยก็คือประชาชนเนี่ยได้พออยู่พอกินนะคะเลี้ยงตัวเองได้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอ้าวในฤดูแล้งก็มีน้ำไว้ใช้นะคะอ้าวเวลาที่มีฝนตกตามฤดูกาลก็สร้างรายได้ได้แล้วก็เมื่อเกิดอุทกภัยหรือน้ำท่วมเนี่ยก็สามารถช่วยตัวเองได้นะคะอ่าทีนี้ถึงงานของนักเรียนแล้วค่ะ อ่า งานของนักเรียนก็คือ เตรียมหนังสือเล่มนี้เลยลูกพัฒนาภาษาไทยเล่มหกเล่มสีชมพูค่ะเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ย เปิดหน้าที่ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อ่ากติกาก็มีอยู่ว่า เดี๋ยวทุกคนต้องอ่านก่อน อ่าเดี๋ยวครูจอยอ่านหนึ่งครั้งเด็กๆอ่านตามนะคะ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมนะคะอ้าวคำแรกนะคะให้เด็กๆเนี่ยชี้ไปด้วยอ่าการอ่านที่ดีเราต้องชี้ไปด้วยนะคะคำแรกก็คือ พออุพุ ค่ะคำที่สองค่ะ ผออุผุ คำที่สามค่ะ ถออุงอถุง คำที่สี่ค่ะ ทออุทุ รอเอียนอเรียน ทุเรียน คำที่ห้าค่ะ กออุกุ หอลออาบอหลาบ กุหลาบ อ่ามีทั้งหมดห้าคำนะคะแล้วก็มีห้าข้อเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยนำคำที่อ่านเมื่อกี้เนี่ยมาเติมในประโยชน์ให้สมบูรณ์ค่ะอ่าเดี๋ยวไปข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่าข้อที่หนึ่งน้องดูเลขที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจอยเนี่ยจะอ่านข้อความแล้วก็ให้น้องเนี่ยลองคิดดูว่าเราจะเติมอะไร คำที่เราอ่านไปเมื่อกี้โดยมีคำว่าพุ ผุ ถุง ทุเรียน กุหลาบค่ะ อ่าข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ฉันมีของเล่นอยู่ใน ในอะไรเอ่ย อ่าเด็กๆลองคิดดูนะคะเมื่อกี้มี พุ ผุ ถุง ทุเรียนกุหลาบ ฉันมีของเล่นอยู่ใน ถุงค่ะ อ่าใส่เลยถออุ งอถุงค่ะ ได้ไหมคะ เขียนสวยๆนะคะ เขียนให้เต็มบรรทัดเลยนะคะลูกนะ ข้อที่สองนะคะ คุณแม่ชอบกิน เอ กินอะไรกินได้คะ มีพุ ผุ ทุเรียน กุหลาบ อะไรกินได้คะลูก ทุเรียนนั่นเองค่ะ อ้าว เขียนเลย ข้อที่สองคือทุเรียน ทออุทุ รอเอียนอเรียน ทุเรียน ได้ไหมคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สามค่ะ ขอโทษด้วย ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามค่ะลูก ข้อที่สามนะ เมื่อกี้ไปแล้วนะ ถุงกับทุเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือพุ ผุ ถุง พุ ผุ กุหลาบ ใช่ไหมคะ เหลือสามข้อนะคะ อ่ะ ข้อที่สามก็บอกว่า ที่บ้านคุณลุงมีน้ำ น้ำอะไรเอ่ย เป็นน้ำค่ะ น้ำพุ น้ำผุ น้ำกุหลาบ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็ต้องเป็นน้ำพุนั่นเองค่ะ พออุพุ ก็จะได้ว่าที่บ้านคุณลุงมีน้ำพุนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ฟังดีๆนะคะ น้องของฉันมีฟัน ฟันอะไรนะ หลายซี่ มีฟันอะไรคะ อ๋อ ฟันที่ดำๆ ฟันอะไรเอ่ย อ้าว ฟันผุค่ะ ผอ อุ ผุ อ่า ใส่เลย ผอ อุ ผุ นะคะ น้องของฉันมีฟันผุหลายซี่นั่นเองค่ะ อ่า และข้อห้านะคะ ข้อห้าก็เหลืออยู่หนึ่งคำนั่นเอง เขาบอกว่าคุณป้าชอบซื้อ ซื้อสีแดง อะไรสีแดงคะ มีอยู่หนึ่งคำก็คือ กุหลาบนั่นเองค่ะ อ่า ข้อนี้ก็คือ คุณป้าชอบซื้อกุหลาบสีแดงค่ะ อ่า นักเรียนลอง ลองดูนะคะ ได้หรือยัง อ่า เราก็จะได้ว่าฉันมีของเล่นอยู่ในถุง คุณแม่ชอบกินทุเรียน ที่บ้านคุณลุงมีน้ำพุ น้องของฉันมีฟันผุหลายซี่ ข้อห้า คุณป้าชอบซื้อกุหลาบสีแดง โอเคไหมคะ อ่า หน้านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าต่อไปเลยนะคะ ค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราต่อกันเลยนะคะ หน้าต่อไปเลยค่ะ หน้ายี่สิบแปดเลยนะคะ ทีนี้เราจะมาพบกับสระอะสองหัวนั่นเองนะคะ สระอะออกเสียงอะนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำกันก่อน เดี๋ยวครูจอยอ่านหนึ่งครั้ง น้องอ่านตามนะคะ มออะมะ ลออิลิ มะลิ คำที่สองค่ะ มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ คำที่สามค่ะ พอรออะพระ คำที่สี่ค่ะ ทออุทุ รออะระ ทุระ คำสุดท้ายค่ะ กรออะกระ ทออะทะ กระทะ อ่า เดี๋ยวเราต้องเอาคำเหล่านี้ค่ะมาเติม ให้สมบูรณ์อีกนะคะ ให้ประโยชน์มันสมบูรณ์นะคะ ซึ่งมีคำว่ามะลิ มะละกอ พระ ธุระ กระทะนั่นเองนะคะ อ่า ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ เราเอาคำมาเติมในประโยชน์ให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกเมื่อกี้ครูจอยก็ทวนไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ มีมะลิ มะละกอ พระ ธุระ และก็กระทะนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อนี้เขาบอกว่า ฉันชอบรับประทาน อ่า เว้นวรรค สุก น่าจะเป็นอะไรสุกคะ มะลิสุก มะละกอสุก พระสุก ธุระสุก กระทะสุก เอ อะไรรับประทานได้คะลูก มะละกอค่ะ อ่า เขียนเลย มออะมะ ลออะละ กออกอ มะละกอ เราก็จะได้ฉันชอบรับประทานมะละกอสุกนั่นเองนะคะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ คุณยายใช้ดอก อ่า ดอกอะไร แล้วก็มีคำว่าบูชา ใช้ดอกอะไรลูก ดอกมะลิ ดอกพระ ดอกธุระ ดอกกระทะ ดอกอะไรคะลูก ใช้ดอกมะลิค่ะ มออะมะ ลออิลิ บูชาใครคะลูก อ่า ที่เราไหว้ บูชาพระนั่นเองนะคะ พอรออะพระค่ะ อ่า เติมเลย เราก็จะได้ว่าคุณยายใช้ดอกมะลิบูชาพระนั่นเองนะคะลูกนะ ต่อไปเลย ข้อที่สามนะคะ อ่า คุณพ่อไป ไปไหนนะ จุดจุดจุดต่างจังหวัด ไปไหนคะ ไปธุระ หรือว่าไปกระทะ อ่า คุณพ่อไปจุดจุดจุดต่างจังหวัด ไปไหนคะลูก ไปธุระนั่นเอง เติมเลย ทออุทุ รออะระ ธุระค่ะ เราก็จะได้ว่า คุณพ่อไปธุระต่างจังหวัดค่ะ และก็สุดท้ายนะคะ อันนี้ง่ายมากเลย คุณแม่ทอดปลาใน อ้าว ทอดปลาต้องทอดที่ไหนอะคะลูก ทอดในกระทะนั่นเองนะคะ กรออะกระ ทออะทะ กระทะนะคะ อ่า ก็จะได้คุณแม่ทอดปลาในกระทะค่ะ ได้ไหมคะเด็กๆคะ อ่า เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนดูดีๆนะคะ อ่า และครูจอยก็ขอฝากอีกนิดนึง เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ น้องก็ระบายสีนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านให้เยอะๆด้วยนะคะ วันนี้คุณครูจอยก็มี สระอะไรเอ่ยนักเรียนคะ มีสระอุ อ่า ทบทวนอ่านสระอุคำตรงนี้ แล้วก็คำที่มีสระอะด้วยนะคะ ที่ครูจอยให้น้องเติมไปนะคะ ฝึกอ่านเยอะๆนะคะ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูจอยก็มีการเรียนการสอนแค่นี้นะคะ ทบทวนให้เด็กๆนะคะ อ่า แล้วก็ฝากให้เด็กๆเนี่ย อ่า ทำตามคำ อ่า ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ พออยู่พอกิน อ่า เหมือนเป็นเด็กๆเนี่ย น้องก็รู้จักประหยัดอดออมนะคะ ใครมีออมสิน แล้วก็หยอดกระปุกออมสินนั้นก็เป็นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจอยเนี่ยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ